จะไปว่าน้ำกิน
บ่เว้าน้ำกินแต่ข้าวนี่ก็ยังกินนวัดเลยนะ
อืม
อยากค่อยละให้เบิ่งความจริงนำกัน
ขนาดวัดเข้าวัดยังบ่กล้านะ
อืม
แค่แม่นหนาวแห้งพื้นสิดังไผ
ก็ยังบ่มี
พิงยังบ่มีขนาดสิเว้ายังขนาดอยู่ในป่าในดง
อืม จักสิให้ไปไสให้ออกไปไสได้
อืมคันคนมาเฮือนหมู่หลายหมู่ก็สิเว้าแม่นบ่ดินหมู่
อืม ดินหมู่นั่นนะมันยาก
เออคนมาเพียงพื้นหลวงหลายหั่น
อืมยากเราว่าเฮาบ่เฮ็ดหยังล่ะบัดนี้
อืมว่าสิ
อืม
เสียมาหลายก็บ่ได้เนาะหมู่ให้เอาไปก็ต้องหอบไปเด้เจ้าเอามาแม่นล่ะวะ
นั่นแหละจะว่า
บ่แม่นของเจ้าบ่แม่นดินเจ้าอ่า
มันจังยากอืมมันจังยากอะนะยาก
มันเลยยาก
อยู่ยากนอนยากิกินยากไปยากนะมีแต่แนวยากหมด
บัดส แบ่งหันแบ่งนี่มามันก็หกของเขาอีกเนาะ
อืม
เมื่อเขาให้ไปแล้วเจ้าสิหอบไปบ่บัดนี้ไผสิอยากเอาของเจ้าแม่นล่ะวะ
อืม
นั่นแหละมาเบิ่งตัวจริงพี่น้องเอ้ยความจริงคือความจริงความจริงมัน
มันมีหนึ่งเดียว
อืมหนึ่งเดียวนี่แหละบัดเห็นมาแล้วก็เห็นกับหูดูกับตานี่นะ
อืม
คือแบบนี้แล้วทุกข่อยคงจักดีว่าท่านหมอเป็นคนอะไร
อืม อืม
อืม
ถ้าข่อยมาคู่มือ
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่หักแพงบ่ว่า เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้ก็มาพบพ่อกับช่องบ่าวจ่อย Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้ทางบ่าวจ่อยก็ได้มาหาทางท่านหมอเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะช่วงบ่ายๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะช่วงเช้าๆบ่ายๆนี่แหละพ่อแม่พี่น้องจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะมาวันนี้ก็มาอยู่ที่เฮือนชานบ้านแป้นของท่านหมอเนาะอยู่ด้านหลังพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะผู้ด้านข้างเพราะว่ามื้อนี้ทางบ่เจอก็ได้เดินทางเข้ามาได้มีโอกาสเข้ามาก็สิมาพูดคุยกับท่านหมอเป็นจังไดพ่อแม่พี่น้องเนาะเรื่องราวที่ว่าเพิ่นสิขายดินขายดอนเพิ่นขายหรือยังหรือว่าเพิ่นกำลังเจ้าขายบ่หรือว่าจังใดนี่นะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็บ่ฮู้คือกันเนาะก็สิไปสอบถามแล้วก็ไปโอ้ลมไปพูดคุยนำกันนำกันกับเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้อะไรพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็อยู่มานี่ก็โอ้พ่อแม่พี่น้องเนาะก็ถือว่าเดินทางมาก็ไกลพอสมควรอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้ก็ถือว่าไกลอยู่มาแต่ละมื้อแต่ละวันก็ได้พ่อแม่พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาทางเฮือนทางชานของท่านหมอเนาะก็ สิไปพูดคุยไปโอ้ลมเนาะมื้อนี้คือเงียบเสียงสีเงียบๆแน่เนาะหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเนาะทางเฮือนทานหมอเพราะว่าเพิ่นอยู่กับผู้ใดพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮาก็ยังบ่ได้เข้าไปดอกก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เข้าไปเบิ่งไปชมนำกันเลย เนาะพ่อแม่พี่น้องก็บ่ซักซ้าเสียเวลาจังใดก็ฝาก เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้บ่จอยแน่ที่ว่าทางบ่จอยนี่ก็เฮ็ดคลิปมาก็โดนแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บ่มีคนเบิ่งคนชมนี่แหละเนาะแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่น บ่มักบ่หรือว่าจังใดนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเพิ่นยังบ่ ค่อยเบิ่งค่อยชมเนาะ คลิปบ่จอยปานใดพ่อแม่พี่น้องคนเบิ่งก็สั้นๆน้อยๆนะพี่น้องเนาะ ยอดไลค์ยอดวิวก็บ่มีคุมื้อนี่เนาะก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี คนละโป้คนละไลค์คนละแชร์ให้แหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะคนละเล็กคนละน้อยจังใดก็เป็นกำลังใจให้บ่จอยเนาะพอได้มีแรงบันดาลใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะก็ถ้าว่าพ่อแม่พี่น้องเบิ่งขาโฆษณาให้ก็ ขอขอบบุญขอบคุณนำพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บ่ข้ามโฆษณาก็บ่จอยก็ดีใจพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าบ่จอยก็ได้ได้ได้นำค่าโฆษณาเล็กๆน้อยๆพอได้เติมน้ำมัน มาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนี่แหละเนาะอ่ะจังใดก็บ่ว่าหลายใจห่างก็ไปติดตามรับชมนำกันเลยกับท่านหมอเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยปะ คันเพิ่นบ่ได้กินน้ำ
อืม
เขาเนี่ยบ่เลยบ่เลี้ยวฮอดเบิ่งหน้าพุ่นแล้ว ยันเฮากินน้ำเขาเฮาบ่มีเด้
อืม
อยากกินก็บ่ได้กิน แท้จริงเฮาก็บ่ได้ปานนั้นดอกเนาะ
อืม
ฮะดิ เขาจมลำหลังท่านหมอแล้วเขาว่า เขาต้องจมแน่ๆ
อืม
เจ้าว่ามีบ่คนจมเป็นแบบนี้
อืม
ภาษาบ้านเฮาอ่ะจามแบบนี้มีคนจมลำหลังเลย
อืม ผมเว้าแล้วเว้าหมู่เว้าขวัญเขาอืมเว้าขวัญเขา
อืมคนเว้าแบบเว้าพื้นเฮา อืมเว้าพื้นเว้าขวนเฮานี่นะ
อย่าเขา ให้จมให้เว้าซะ
อืม
จำเป็น
จำเป็นเนาะ
มื้อใดมื้อใดก็มื้อเว้ามื้อใดก็มื้อว่าละ
ว่าไป
อืม
ตามที่เขาว่าได้เนาะ
อืม
เฮาก็ สิไป
ให้หมู่ว่าให้หมู่เฮ็ดให้หมู่ทำ
บ่ให้เขาเว้าเขาว่ามันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ
อืมให้เขาเฮ็ดเขาทำไป
อืม เขาว่าได้ก็ว่าไป
อืม
ยามบ่มียามลำบากคือว่าแหละ
อืม
ยามลำบากคือว่าบ่มีไผอันเหลียวแล บ่ว่าจอย
อืมบ่มีไผดูแลเลยแหละบ่มีไผเหลียวมองเหลียวแลเลย
อืม อืม ตอนนี้ตอนลำบากลำคาญแล้วตอนนี้
มีจักคนเบิ่งแยงเฮา
ยามลำบากน่ะน้ำเขาก็ยังบ่ให้ ใช้บ่ให้อาบ
เรื่องน้ำนี่เขาสิให้ใช้หรือบ่ให้ใช้ก็บ่จักแต่ข้อยก็บ่ข้อยก็บ่กล้าไปใช้นำเขา บ่กล้าใช้ปานใดว่าซั่นย้านเขาเว้ากับเรา
แม้แต่อยากกินแกอดเนาะ
อืม
คันบ่มีอีหลีนะสมมุติว่าบ่มีอยากกินซำใดก็อด
อืมมีนี่ก็อดเอา เฮ็ดได้
จนกินน้ำห้วยน้ำห้องพู้นแหล้วเนาะ
อืม
กินน้ำตาหมดทันหมอ
อืม
กินน้ำตาบ่ทัน
เป็นน้ำตาก็ว่าแม่น
เอาแล้ว
มีแต่น้ำตาไหลเลย
น้ำตาไหลลงก็กิน
อืม ตาเห็นนี่นะนี่
จนมันแห้งคาหน้าเนาะ
อืม
น้ำ
จากมื้อจากเดือนแล้วนี่
นี่แหละพี่น้องเอ้ยกินน้ำตา น้ำสิกินยังบ่มีนะคิดคิดซำนั้นนั่นแหละ แม้แต่กระตุกน้ำสิว่าสิลองน้ำกินยังยาก ความมันบ่มีจักซำใดพี่น้องเอ้ย จะไปว่าแต่ข้าว
บ่มีหยังนะ
อืม
ก็กินน้ำตากูมึง
อืม
อืมกระตุกน้ำจน สิหายกินยังยาก
บ่ว่าดอกบ่จ่อยขนาดนั้นบ่บ่จ่อย
ขนาดนั้นแล้วถามแม่นบ่ท่านหมอ
อืม
เอาแล้ว
เบิ่งเอาเจิงเบิ่งบ่มีหยัง
อืม บ่ได้มีเพียงเบิ่ง พอได้อยากเห็นก็มาเบิ่งตัวจริงก็ได้เนาะท่านหมอเนาะบ่เชื่อ
มาโลดมาโลด
อืม ว่า
มาโลดเด้อ
ว่าเฮาตัวบ่อย่างซั่นอย่างซี้ก็มาเบิ่ง
อืม มาเบิ่งจริงๆมาเบิ่งความจริง
อืม ไปฉังก็มีแต่ของหมู่ของเจ้าของบ่ได้มีจักอย่าง
อืม บ่มี มาเบิ่งโลด
บ่ได้มีของท่านหมอจักอย่างเลยอันนี้
บ่มี บ่มีหยัง บ่มีหยังติดกระโต
อืมแม้แต่เสื้อผ้าก็ยังเขาซื้อให้เนาะ
อืมซื้อให้ เอ้ยมีโซ่
คันหมู่บ่ซื้อให้ก็บ่ได้อะบ่มี
อืม บ่ต้นบ่โตมีเสื้อสี่โตเท่านี้
อืม ก็คิดเบิ่งบ่ให้เรา
บ่มีหยัง
จมมักปักใจกับปานนี้มันสิมีเราบ่ได้มีหยัง
มาโลดไผอยากมาก็มาโลด
อืม คือแบบนี้แหละ YouTube มาเราก็ได้กิน YouTube บ่มาก็คือว่าแหละ
บ่ได้กิน
กินน้ำตา
ได้กินแต่น้ำตาบ่ทันหมอ
คือเราว่า อืม คือ YouTube มาไปเออนมในก็พอได้กิน
อืม
เล็กๆน้อยๆเนาะก็บ่ได้บอกหรอก
อืม
ดวงลาย
YouTube ก็หลวงหลาย YouTube ก็บ่ได้มี
ยูทูบ ก็ คนบ่แม่นสิร่ำสิรวย
อืมก็แค่ได้ช่วยแต่ เตือนใจกันนี่แหละ คนเฮาก็ได้เนาะท่านหมอเนาะ
อืม
เออก็เตือนใจให้ยังให้มีชีวิตอยู่ต่อ อะไรคือเพิ่นว่าอะไร
ใครกว่าบ่มีคนเว้านำได
ใครกลัวแล้ว
ข่อยว่าแห้งพ่อแห้งคันบ่มีคนเว้านำ
คันบ่มีคนเว้านำนี่แฮงสิซำได
ท้อว่าท่านหมอ
ท่านหมอสิคิดแนวใดคันบ่มีคนเว้าสมมุติว่าบ่จักยูทูบเบอร์นี่
บ่จักแล้ว
แม้แต่ ชาวบ้านก็ยังบ่ได้เว้านำเลยเจ้าสิคิดแนวใดคนเดียวเจ้า
อืม
YouTube ก็บ่ฮู้แบบนี้
อืม ก็ย้อนว่า อยากให้ YouTube ฮู้หั้นแหละจังว่าแล่นหานะ
บ่คันที่แรกว่าบ่บ่บ่จัก YouTube นี่นะ เจ้าสิอยู่ได้ไหนบัดนี้
บ่จัก บ่จักแล้ว คิดว่าเฮานี่เป็นไปบ่นี่ไผเด้สิเบิ่ง ไผเด้สิดูแลเฮาสิพึ่งไผเด้ไปอิงไผเด้
อืม
อิงใส่หลักรักคน
อีกสิคนคนบ่ถูก
อืมอิงใส่คนคนดูถูกคนใส่ร้ายบาดนี้
อืม
มีแต่คนใส่ร้ายท่านหมอนี่หลายนะท่าน
เออเออ แม่
อืม
คนใส่ร้าย อิงใส่รักรักคนอิงใส่คนคนดูถูก
อืม บ่มีหมู่แห่งดูถูกเขาซ้ำเนาะ
อืมดูถูก เราจะเฮ็ดได้จ้ะบาดนี้
แห่งเว้าใส่ซ้ำ
อืม อิงใส่รักรักคน อิงใส่คนบ่ดูถูกดูหมิ่นนินทาใส่ร้าย
บัด บัดรักเขาก่นเขาก็เว้าอีกบัดนี้
เว้าอีก
อ่า ไปอิงรักเขาเด้บ่แม่นรักของเจ้าของ
อืม อันนี้นี่หลักคน
อืม
อิงใส่หมู่เพิ่นเขาอิงมันเพิ่นเขาคน
อืมเขาก็เว้าอีกแล้ว
จังว่าอยู่อืมจังว่า เฮ็ดได้มาเบิ่งตัวจริงโลดเด้อ
เนี่ยที่ว่าเฮาตัวนี่
อืมมาเบิ่งตัวจริง
ถ้วยบวงอันหนึ่งก็ยังบ่มี
บ่มีหยัง
แค่แม่น อยากกินโอ้ สมมุติว่ามีเพอถ้วยเนอะมีเพออันหนึ่งเชีย ถ้วยก็บ่มีจักสิกินใช่
กินเฉยๆ
ไปลักเอาถ้วยเขามือนะไปซื้อมา เนาะ
อืม
นั่นแหละมาเบิ่งตัวจริงบ่เชื่อว่าเฮาก็อีตนอยู่พี่น้องเอ้ย
มันบ่มีหยังบาดนี้
ถ้วยใส่ยังบ่มีก็คิดว่าบวงอันหนึงเอา
มาที่มันนี่ในบ้านนี่ก็ โอ้เราเป็นอันนี้เนาะเขาเบิ่งว่าโอ้ถ้วยโบงเราหาบ่อยู่บนเสาให้สมมุติว่าน่ะเนาะ
อืม
นี่บ่ เขาจะให้กวาดขี้ดินนอนแล้วเขาจะให้ขอทานซ้ำ
อืม
เฮามันก็ท้อใจแหละบัดนี้ มันตกสภาพการแบบนี้ตกอับ นี่แหละเพิ่นว่าตกอับ
จมลงให้กว่าหยังอีกเนาะ
อืม ตกตม
อืม
พอจะมือก็แล้วก็แล้วก็แล้วหาเจ้าอยู่เลย
อืม
แบบนี้นะ
พอดีหมดได้บายซื่อๆเนาะน้อยหนึง
อืมอืม ตกตมแล้ว
เพราะว่ามันขึ้นบ่วิดเด้
อืมมันบ่วิด
อืม
ยังแต่มือแคล้วแคล้วพอได้
กับลมหายใจน้อยนึงแล้วยังมีลมหายใจกับมือกระเด้วกระเด้วแล้ว
อืม อืมอืม
แบบยื้อมือขึ้นนะนะ
อืมแบบยืดมือขึ้นนี่
อืม
มันบ่ทันอืม
พอได้แต่หายใจได้ อืม
ตกตมแล้วตกตมแล้วตกตมแล้วก็ได้มีผู้ดึงขึ้นนี่
อันนี้อันนี้
ตัวได้ยาพ่อกับพ่อแต่เรายืนครับเข่าให้ซื้อแล้วดึงขึ้นมาได้แล้วก็ได้
อืม เออ ดึงขึ้นบ่ได้เพราะได้เอาข้าวให้กินเพราะบ่ตาย
อืมพอได้มีชีวิตอยู่ต่อเนาะ
อืม อืม มาเบิ่งรถตัวจริง
อืม
ตัวจริงความจริง
ความจริงยิ่งกว่าละครนะพี่น้องเอ้ย ละครมันแค่ว่าละครอันนี้ตัวจริงที่แท้
อืม
บ่แม่นละครนะเรื่องจริง
โหจริง
อืม
ถ้ามันเป็นก็ให้สิจริงกว่านี้
ละครมันยังว่าเออคนคนบ่มีกับตัวจริงเขามี
อืม
อันนี้นะตัวจริงก็บ่มีมันกลัวละครน่ะ
อืม
ไผก็มีแต่ว่าท่านหมอนี่บ่อยากเห็นหยังขี้คร้านมีแต่ว่าอยากชั้นอย่างซี่บ่แม่น
แต่บ่ได้แม่น บ่มีไผเอิ้นลาว
บ่มีไผเอิ้นบ่มีไผกูกบ่มีไผเว้า
เออ คือเบิ่งว่านี่ว่าบ่เฮ็ดว่าบ่ไปนำหมู่หมู่บ่บ่บอกไผสิไปบาดนี้
เอาว่าง่ายๆจ้ะขนาดไก่เขายังกูก
เออ
อืม
ยัง
ท่านหมอเป็นผู้กูก
ไก่เพิ่นยังฮ้องกุ๊กกุ๊กกุ๊กอันนี้
เออบ่
เห็นปัดก้นหนีไปจวดจวด
อืม
บ่เบิ่งฮอดหน้าแล้วช้ำนะมีอยู่บ่คนเบิ่งหน้าเจ้า
บ่มีผู้พักผ่อน
ฮ่าสมมุติว่าเราเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วอยู่แบบนี้คนเดียวไผสิมาเบิ่งเรา
อืมเพิ่นบ่ตายผู้เดียว
ตายผู้เดียวอยากกินน้ำแม้แต่กระตุกน้ำยังบ่มีกินน่ะก็ช้ำนั่นแหละ
อืม ปากบ่ไล่เว้าบ่เป็นแล้วก็
ห้องใช่ไผ
แล้วแหละตายตายอย่างเดียว
อืม
ตายอย่างเดียว
นั่นแหละตายตายก็ตายย้อนแบบนี้เนาะท่านหมอเนาะ
อืมตายย้อนแบบนี้ตายย้อนบ่มี
อืมตายย้อนบ่มี
อืม
ตัวจริงเลยพี่น้องเอ๋ยความจริงเลย
อืมตายย้อนบ่มีเด้อไอ้น้องเด้อ
เห็นในละครมันยังว่ามีแบบว่าเฮ้ยเขาเห็นว่าคนบ่มีคนทุกข์คนยากมันก็ยังว่าตัวจริงมันก็ยังพอ
อืม อืม อืม
พอ
มีมิตร
ก็มีคนเบิ่งเนาะ
ให้นอนเออยังมีคนเบิ่งอันนี้มันยิ่งกว่าละครแม้แต่ถ้วยสิใส่กับข้าวยังบ่มีแม้แต่บ่วงสิใส่กับข้าวสิตักกินใส่ปากยังบ่มีปัญหาเรานั่งให้เราว่าเว้าเราขี้คร้านอย่างซั่นอย่างซี้ก็บ่ได้พี่น้อง
บ่ถึกบ่
บ่ถือ
บ่จ่อย
ก็ต้องมาเบิ่งตัวจริงก่อนอย่างรู้จักเฮาก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งคือกันเรามีกว่าเออมีที่จักเล็กจักน้อยอ่ะพอได้อยู่สุบบ่อนอยู่บ่อนนอนหรือว่าเราปลูกผักปลูกหญ้าเราเฮ็ดหันเฮ็ดนี่เราก็เฮ็ดถ้ามีของตัวเองแม่นบ่ท่านหมอ
อืม
มันบ่มีของตัวเองจักสิเฮ็ดตัวใด
อืมจะจะจะเฮ็ดหยัง
ไปเฮ็ดใส่ของหมู่หมู่ก็สิอันนั้นอีกแล้ว
หมู่ก็บ่เว้าอีก
อืมขนาดอยู่ซำนี้หมู่ยังไล่หนีเลยจักสิซำใด
มันยาก อืม ยากแต่ในเดียวนี้ล่ะว่า
อืม ยากแต่แน่เดียวเลยนะ
หมู่ว่าเฮาค้านบ่ค้านให้เฮาไปเฮ็ดหยังว่ะ
เราบ่ได้มีวิ
อืม
เฮาบ่มีเวกไปเป็นบุญทานในหมู่ยังบ่หาเลยนะ
อืมหมู่ยังบ่หาหมู่ยังบ่เอิ้นหมู่ยังบ่กุก
บ่อืม
ที่ที่จริงอะเออคนเมื่อก่อนได้ฉัน ท่านหมอ
อืม
อยู่กับเมียเก่าก็ยังมีคนมาหาแม่นบ่ท่านหมอ
อืม
แต่กี้ท่านหมอ เพิ่นก็ยังมีคนมาหามาเอิ้นมาหาพูดคุยนำเนาะ
อืมบ่อึดเลย
มาตกปัจจุบันนี่เฮาบ่มีหยังแหละเพิ่นบ่มา ฮอดถาม
อืมบ่มีธรรมชาติ
บ่ได้ว่า บ่แม่นดอกเนาะหมู่มาถามเฮาสิขอปุบปับแล้วเนาะ
อืมเฮาก็บ่ของ่ายดอกเฮาก็เด้
อืม
ก็แต่ว่าหมู่มันบ่สนใจเฮาจังดี
อืมหมู่บ่สนใจหมู่บ่คอยเฮานะ
บ่
บ่คอยเฮาแหน่
เว้าไปก็อีต้นท่านหมอเฮ็ดได้ไดวะ
อืม
บ่จักได้เฮ็ดแล้วบ่จ่อยเนาะเฮาผัดบ่แม่นคนบ้านนี้
อืม เฮาก็บ่แม่นคนบ้านนี้เฮาก็บ่จักแนวเฮ็ดนี่กัน
ได้ให้กำลังใจแล้ว
อืม ได้ให้กำลังใจท่านหมอแบบนี้แหละมาเยี่ยมมายาม
อืม
พอให้เรา มีคนปากคนเว้านำ
อืม
อย่างน้อยเออ บ่มีคนเว้ากันยังว่าเออยูทูบเบอร์มาเว้ามาว่านะมาพูดคุย ให้กำลังใจท่านหมอก็ดีใจแล้วว่าถ้าแบบอืม
อืม ดีใจอยู่
ดีกว่าจะอยู่ผู้เดียวบ่มีคนปากคนเว้า
อืมอืมดีใจอยู่
นี่แหละเขามา
ดีใจภาคภูมิใจอยู่มาให้ความอบอุ่น
สมมุติว่า อืม
อืม
เห็นว่าจะชาวบ้านเขามาเขาขี่รถจักรมาเขาก็ยังบ่ถามฮอดเจ้า
มาให้กำลังใจ
เขาบ่มาได้นอกจากจะข่อย
อืม
อืม
บ่มีไผมานะ
เขามาเขาก็ยังบิดรถมาบิดรถมาซื่อๆเขาบ่ถามว่าเออว่า เฮ็ดหยังอยู่ในใดเขาก็บ่ได้ถาม
อืม
บ่ได้ปากนำเจ้าจังนี้เขาเห็นซื่อๆ
แล้วว่าท่าน พระเจ้าขี่รถมาก็ ถามอยู่บ่อยู่ก็คือ
อัน
มันบ่มีไผมาถามเด้จ้ะ
อืม
พื้น
มืดมือก็มีไผมาถาม
เอาถามจริงๆได้ดีใจอยู่ว่าถ้าข่อยมาเล่นนำ
ดีใจอยู่
ได้กินขนมขนมพร้อม
อืมขนมข้าวต้มนี่แล้วก็ที่พวกดีใจอยู่
อืม
ใครก็บ่มีผู้เอิ้นผู้ถาม
อืมบ่มีผู้เอิ้นผู้
เพิ่นบอกว่านี่เป็นบุญแซ่ๆเลยสิไปกินซี้นอยู่บ่ดอกจังจะพอนี่นะ
อืม ได้กินอยู่ได้กินนำยาพอ
ไปกินนี่พอ
คันได้กินมาแบบเฮือนหมู่เฮือนพวกเฮือนฝูงนี่คือสิ
แล้วแล้วเขาก็กักตัวไปมันมาเบิ่งโลกก็ได้ความจริงเด้อนี่
อืมเขาย้านเฮาไปกินเนาะ
หลอก หลอกมาเบิ่งโลดหลอกมาเบิ่งโลดมันแม่นความจริงบ่มาเบิ่งโลดเด้อ สิมีบ่ผู้นำไปกินซี้นมีบ่นะสินอนให้ฟังนอนให้เบิ่ง ผู้ว่าสิมาเอิ้นโอ้ไปกินซี้นให้เราเด้อ
อืม
ไปเล่นน้ำเฮาเด้อมาเบิ่งตัวจริง บุญเด้อนี่
อืมบุญได้นี่
อืม
คันฮอดมื้อบุญเนาะถ้าเบิ่งนี่บ่เชื่อ
อืมอืม ก็เชิญมาสิจ้างเฮาให้คิดแล้ว
เขามีแต่เปิดเพลงพังอยู่เฮือนเขาเขาไปชนนะ
พอแล้วเฮา
เจ้าก็ไม่ได้ทุกข์นะ
เอาแล้วบ้านเฮา เป็นคนเศร้าเหงาใจแหละบ้านนี้ ลำบากลำคาญส่ำไร
อืม เจ็บปวดยิ่งกว่าหยังอีก
อืม
ละครยังบ่ปานพี่น้องเอ้ย
อืม
ละครยังว่าตามบท
อืม
อันนี้มันบ่ได้เขียนตามบทนะมันเรื่องจริง เฮ้ยท่านหมอเอ้ยเฮ็ดได้แหละ สู้ต่อไป
อืม
ให้เป็นคนคือหมู่นี่แหละ ให้ได้อยู่คือหมู่
นั่นแหละเจ้าว่า
หายใจต่อไปนี่หั่นนะ
นั่นแหละเจ้าว่า เจ้าก็เช็ดจังได
อืม
ซอยข่อยแหน่ก็มีในหลายทางไปทางอยู่เฮ็ดจังไดก็ดี ว่าแต่คาแต่ในเดี๋ยวนี้ความจริงนะ
อืม
อย่างนี้อย่างอื่น
หมู่ผู้บ่พบบ่พ้อหมู่ก็เว้าได้เนาะ
อืม เว้าได้ถึกไผแล้วล้อๆอยู่แล้ว
คน อืมคนผู้พบผู้พ้อมันเว้าบ่ได้
เออเว้าบ่ได้
ห้องก็บ่ดัง
บ่ดัง
ถึงสิห้องดังกับหมู่บ่ได้ยินน่ะ
โอ้บ่ได้ยิน
เออ เจ้าห้องลงไปเขาบ่ได้สนใจเจ้าเจ้าสิไผจะได้ยินนำเจ้า
อืม
อืมแล้ว
นะ
อืม แบบนี้แหละเขาว่าคนห้องบ่ดัง
อืม
เจ้าสิขันคือไก่โอ๊ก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 ก็คือเก่าหั่นแหละหมู่บ่ได้ชน
อืมอืมหมู่บ่ได้ยิน
อืมหมู่บ่ได้ยิน เจ้าขันไปขันจนคอแตกคอแห้งก็แล้วแต่เจ้าแล้วนะ เขาบ่ได้ชน นี่แหละความจริงคือความจริงเนาะท่านหมอ
อ๋อเออ อืม
สภาพการของคน คันบ่มีหยังเลย มันยาก คำว่าบ่มีเนี่ยมันทำให้คนเจ็บปวดได้เด้ท่านหมอตายได้
ได้แน่ตายเนี่ย
อืม
ตาย
ตายทั้งเป็น
คำเว้านี่ได้
อืม
อืม
ตายเลย
คำเว้าเนี่ยทำให้ท่านหมอตายทั้งเป็นได้
ตายแน่
อืม ตายแบบยังหายใจเนาะท่านหมอว่าอย่างซี่เสีย
อืม อืม
บ่แม่นว่าตายใจขาดตายยังหาหายใจได้อยู่
อืม เอ้าแต่ลาวตายใจบ่ขาด
อืม
แม่นความลาว ว่าสิตายเป็นไม้มา
อืมมัน
ความจริงเลยก็ได้
มันสิตายน้ำลายโปนออกน้อยหนึงก็
อืม คืนมา
อืมพื้นมา
ยิ้มแย้มแจ่มใสซะนะ
อืม จะน้อยก็
อืมแล้ว
ใจสิขาดอีกแล้ว
อืม
ขาดคือบ่ขาดเนี่ยนะมันพอดีแบบ
อืม
พอดี ดิ้นดิ้นร้อนร้อนอย่างนั้นคือเขาว่าออกนะเขา
อืม
พอดีดิ้นแล้วบัดนี้
อืม
อืมตั้งใจได้ได้นี่
อืมนั่นดิตั้งใจ
อืม
ลูกได้แล้วบ่นี่
ได้เลยลูกได้แล้วบาดนี้
ตั้งใจได้แล้ว
นี่แหละพี่น้องเอ้ยความจริงคือความจริงคือว่านะ
ความจริงเป็นสิ่งบ่ตายนะ
อืม ความจริงเป็นสิ่งบ่ตาย คนเฮามันต้องมีค่าเนาะท่านหมอ
อืม
แม่นอยู่เจ้าบ่มีบ่อนปลูกมันก็บ่มีค่า เจ้ามีบ่อนปลูกบ่อนผังมันก็มีค่าด้วยตัวเจ้าเอง
ยังว่าน่ะก็ปลูกผักเขาก็ได้กินน่ะ
อืม อืม
เฮา
เขาก็มีค่าของเขาก็ปลูกผักปลูกหญ้าเขาก็มี
อืม เฮา ปลูกใช้
มีผักมีหญ้ากิน
เฮาสิปลูกใช้บ่มีหยังดินหมู่เอาใช้ปลูก
ดินหมู่
รายชายรายเฮามีแต่ว่าเฮาขี้คร้านว่าเฮาบ่เฮ็ดหยัง
อืม
จักสิเฮาเฮ็ดหยังบ่มีเบิ่งน้ำกินก็บ่มี
จะไปว่าน้ำกิน
บ่เว้าน้ำกินแต่ข้าวนี่ก็ยังกินนวัดเลยนะ
อืม
อยากค่อยละให้เบิ่งความจริงนำกัน
ขนาดวัดเข้าวัดยังบ่กล้านะ
อืม
แค่แม่นหนาวแห้งพื้นสิดังไผ
ก็ยังบ่มี
พิงยังบ่มีขนาดสิเว้าเพียงขนาดอยู่ในป่าในดง
อืม จักสิให้ไปไส ให้ออกไปใช้ได้
อืม คันคนมาเฮือนหมู่หลายหมู่ก็สิเว้าแม่นบ่ดินหมู่
อืม ดินหมู่นั่นนะมันยาก
เออคนมาเพียงพื้นหลวงหลายหั่น
อืมยากเราว่าเฮาบ่เฮ็ดหยังล่ะบาด
อืมว่าสิ
อืม
เสียมาหลายก็บ่ได้เนาะหมู่ให้เอาไปก็ต้องหอบไปได้เจ้าเอามาแม่นล่ะวะ
นั่นแหละจะว่า
บ่แม่นของเจ้าบ่แม่นดินเจ้าหา
มันจังยากอืมมันจังยากอะนะยาก
มันเลยยาก
อยู่ยากนอนยากิกินยากไปยากนะมีแต่แนวยากเบิด
บัดส แบ่งหันแบ่งนี่มามันก็หกของเขาอีกเนาะ
อืม
เมื่อเขาให้ไปแล้วเจ้าสิหอบไปบ่บัดนี้ไผสิอยากเอาของเจ้าแม่นล่ะวะ
อืม
นั่นแหละมาเบิ่งตัวจริงพี่น้องเอ้ยความจริงคือความจริง ความจริงมัน
มันมีหนึ่งเดียว
อืมหนึ่งเดียว นี่แหละบัดเห็นมาแล้วก็ เห็นกับหูดูกับตานี่นะ
อืม
คือแบบนี้แล้วทุกข่อยคงจักดีว่าท่านหมอเป็นคนอะไร
อืม อืม
อืม
ถ้าข่อยมาคู่มือ
อืม